สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเตรียมดินนะครับเพื่อ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ก็ จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับนี่คือ เรือนเพาะชำนะครับ ซึ่งมันอยู่ในสภาพทรุดโทรมแล้วครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ เพาะชำอะไรไว้นะครับก็เลยจะมา ดัดแปลงทำเป็น ที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ไปดู ใกล้ๆสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะทำนั่นนี่ครับสภาพ ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ไอ้ถุงเพาะพันธุ์นี่ก็ ละเกะละกะอยู่ครับ ปล่อยให้ขึ้นรกร้างนะครับ ไอ้ไอ้ตรงที่มัน รกกว่าเพื่อนนี่ไอ้ตรงนี้นี่ มันเป็นคอกปุ๋ยหมักมาก่อนนะครับ แต่ปุ๋ยนะเอาไปใช้หมดแล้วนะครับ ครับหลังจากที่ ถอนวัชพืชออกแล้วนะครับ ก็มา จะมาขุดนะครับนี้ขุดขุดดินพลิกดินตากแดดซะก่อนนะครับ ให้ดินมันแห้ง นะเมื่อมันแห้งแล้วเวลาเรา ทุบดินมันจะได้ละเอียดขึ้นง่ายนะครับง่ายขึ้นอีก เพื่อผสมกับปุ๋ยคอก ครับนี่คือขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากจะ ทุบง่ายผสมกับปุ๋ยคอกได้ง่ายขึ้น มันยังเป็นการฆ่าเชื้อ เชื้อราบางตัวนะครับที่มันมีอยู่ในดิน หรือไอเชื้อที่มัน ให้โทษกับ พืชที่เราจะปลูกนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เมื่อหลังจากขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่พลิกดินเสร็จเรียบร้อยจะตากแดดไว้สักก่อนนะครับสัก ห้าวันนะครับ ครับนี่เป็นวัชพืชนะครับที่ถอนออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนขวดที่เห็นนะมีน้ำอยู่นะนั่นตัวนั้นเป็นจุลินทรีย์นะครับแต่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะ หลังจากที่เรา ย่อยดินทุบดินให้ละเอียดและผสมกับปุ๋ยหมักแล้ว เราจะขึ้นรูปแปลงเป็นสามเหลี่ยม นะครับลดด้วยจุลินทรีย์ซะก่อนนะครับให้จุลินทรีย์ย่อยสลายปุ๋ยคอกก่อน เพื่อพืชจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะครับ ต่อไปเราจะวาง ปุ๋ยคอกนะครับ เราจะหมักปุ๋ยคอกใส่ซะก่อน นี่คือปุ๋ยคอกนะครับ เกลี่ยให้ สม่ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอกันก่อนนะครับ ลดด้วยจุลินทรีย์นะครับ เพื่อหมักปุ๋ยให้ จุลินทรีย์มันย่อยสลาย ปุ๋ยซะก่อนนะครับ พืชถึงจะนำไป ใช้ได้อย่าง ทันทีนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราจะเทลงพื้น ดินก็เลยใส่เยอะหน่อย ถ้าให้ทางใบเราก็ใส่น้อยกว่านี้นะครับ เอาละครับนี่ หมักให้จุลินทรีย์ทำงานย่อยสลายปุ๋ยคอกซะก่อนนะครับ หลังจากลดจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นรูปแปลงให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ หมักไว้จบด้วยการ ใช้ฟาง ปกกลบไว้นะครับ แต่กระสอบฟางก็เตรียมมาแล้วนะครับ ต่อไปจะขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ขึ้นสามเหลี่ยมแล้วนี่ ก็เวลาเราจะมาปลูกนี่ก็ เราก็ ดึงสามเหลี่ยมลงไปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เพื่อจะหมักปุ๋ยเขาเองนะครับ แปลงนี้เราจะปลูกผักกาดนะครับผักกาดหลายๆผักกาดนะครับ เราปลูกเพื่อเพื่อที่จะ ใช้ในการรับประทานนะครับ ไม่ได้ปลูกเพื่อ การค้า เราจะจบคลิปนี้ด้วยฟางนะครับ ตัวนี้ ก็เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดินนะครับ แล้วก็ป้องกันการ ระเหยของน้ำออกจากดินนะครับ เลยกลบด้วยชามด้วยฟางซะก่อนนะครับ เราจะทิ้งไว้ สิบวันนะครับ ที่จริงแล้วประมาณสิบถึงสิบห้าวัน แต่ผมตั้งใจว่าจะเอาไว้สิบวันนะครับ ก็จะมา ดึงแปลงสามเหลี่ยมออกให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็ปลูกผักได้เลยครับ ปุ๋ยคอกที่เราหมักไว้นี่ เมื่อโดนจุลินทรีย์ย่อยสลายแล้วนี่ พืชมันจะนำไปนำ สารอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยนั้นไปใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่หมัก มันก็ต้อง ใช้เวลาในการหมักตัวตัวเองในแปลงนะครับ เราเลยเลือกวิธี หมักซะก่อนค่อยปลูกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับจากคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับ